สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 26 มกราคมที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปกันที่บอลถ้วยอังกฤษ FA Cup รอบ 32 ทีมเมื่อคืน 4 คู่ บริสตอลซิตี้เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-0 เชลซีเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 0-0 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เสมอกับโคเวนทรีไป 1-1 ส่วนสเปอร์แพ้กับแมนซิตี้ไป 1-0 ซิตี้ได้ประตูจากนาธานาเก้นะฮะก็ซิตี้เข้ารอบต่อไปส่วนคู่ที่เสมอไปรอเตะ replay ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะคืนวันเสาร์ที่ 27 มกราคมนี้นะฮะมีเตะกันอยู่ 6 คู่ อิปสวิชเปิดบ้านเจอเมดสโตน เอเวอร์ตันพบลูตันทาวน์ลีดเจอกับพรีมัสเลสเตอร์เปิดบ้านพบเบอร์มิงแฮมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับไบรตันแล้วก็ฟูลแลมพบกับทางนิวคาสเซิล วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมมีเวสต์บรอมเจอวูฟวัตฟอร์ดพบกับซาแธมป์ตันลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอนอริชซิตี้นิวพอร์ตเคาน์ตี้เจอกับทางแมนยูไนเต็ดแล้วก็คืนมันเดย์ไนท์ครับเป็นคู่สุดท้ายระหว่างแบล็กเบิร์นเจอกับเร็กซ์แฮม ไปที่ฝั่งสเปนฮะเมื่อคืนนี้ลาลิก้านัดที่ 22 มีเตะกันอยู่คู่หนึ่งปรากฏว่าอัลเมเรียก็แพ้กับอาราเบสไป 0-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากซามูโอโมโรดิออนที่ซัดไป 2 ประตูอีก 1 ลูกมาจากจุดโทษของลุยส์เลียวยา นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอาราเบสขยับมาอยู่อันดับที่ 11 เก็บเพิ่มเป็น 26 คะแนนส่วนอัลเมเรียก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายมีแค่ 6 คะแนนเหมือนเดิม ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับคืนวันเสาร์ที่ 27 มกราคมนี้ก็จะมี 4 คู่โซเซดาเจอกับราโยบาเยกาโนและพามัสพบกับเรอัลมาดริดบาร์ซ่าเจอบีริวแล้วก็มายอร์กาพบกับเลเบเตส วันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมมีเซลตาวิโกเปิดบ้านเจอคิโรนากาเดสพบบิลบาวเซบีย่าเจอกับโอซาซูนาแล้วก็แอตมาดริดเจอกับบาเลนเซียก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างเกตาเฟ่พบกับกรานาดา มาที่ฝั่งเยอรมันบ้างฮะเมื่อคืนนี้บุนเดสลีกานัดที่ 19 ก็ปรากฏว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเอาชนะไมน์ไป 1-0 จากมาเรโอเกอร์เช่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 6 มี 31 คะแนนส่วนไมน์อยู่อันดับที่ 16 มี 11 คะแนนเหมือนเดิม มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะคือวันเสาร์ที่ 27 มกราคมนี้ 6 คู่เอาส์บวกเปิดบ้านเจอบาเยิร์นฮอฟเฟนไฮม์พบไฮเดนไฮม์สตุตการ์ดเจอกับไลป์ซิกเบรเมนเปิดบ้านเจอไฟรบวกโวล์ฟบวกพบโคโลนแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัควันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมมีอีก 2 คู่อูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอดาร์มสตัดท์แล้วก็ดอร์ทมุนด์พบกับโบคุม ไปดูกันที่ฝั่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 22 เมื่อคืนนี้มี 1 คู่ไกเอรี่เปิดบ้านแพ้โตริโนไป 1-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากดูวานซาปาต้ากับซามูเอลลิกกี้ฮะส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากนิโคลัสวิโอลา ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยโตริโนขยับมาอยู่ที่ 10 มีเพิ่มเป็น 31 คะแนนส่วนไกเอรี่อยู่อันดับที่ 17 มี 18 คะแนนเหมือนเดิม มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะคือวันเสาร์นี้ 27 มกราคมมี 3 คู่อตาลันตาเปิดบ้านเจออูดิเนเซ่ยูเว่พบเอมโปลีแล้วก็เอซีมิลานเจอกับโบโลญญาวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมมีอีก 5 คู่เจโนเจอเลเช่มอนซาพบซาซูโอโลเวโรนาพบโฟรซิโนเน่ลาซิโอเจอนาโปลีแล้วก็ฟิออเรนติน่าพบกับอินเตอร์มิลานก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ฮะระหว่างทางซาแลนิตาน่าเจอกับโรม่า และเดี๋ยวบินมาปิดท้ายกันที่ฝรั่งเศสนะฮะลีกเอิงนัดที่ 19 เมื่อคืนนี้คู่หนึ่งปรากฏว่าโอลิมปิกลียงก็แพ้คาบ้านให้กับแลนไป 2-3 ฮะเกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากมาตินเทเลียซัดไป 2 ประตูอีก 1 ลูกมาจากดีซีเล่ดูเอนะครับผมในขณะที่เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเอลิเก้กับอเล็กซองลากาแซต ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแลนอยู่อันดับที่ 9 เก็บเพิ่มเป็น 25 คะแนนส่วนลียงยังอยู่อันดับที่ 16 มีแค่ 16 คะแนน เดี๋ยวไปส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปนะคือวันเสาร์นี้ 27 มกราคมมี 2 คู่นีสเปิดบ้านเจอเมตแล้วก็มักเซยพบโมนาโกวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมมีอีก 5 คู่มงเปลิเย่เปิดบ้านเจอกับลีลเครมองฟุตพบสตาร์บูลอริยงเจอกับเลออาฟแรงพบกับน้องตูลูสเปิดบ้านเจอกับลองก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับแบรส